อะไรไม่รู้ มีค่ะมีก็ตอนนี้กำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำซีรีส์อยู่ค่ะเป็นซีรีส์แนว sapphic ค่ะ
และตอนนี้เราหัวใจเราเป็นยังไงบ้างคะหลังจากว่าเราเปิดไว้ไหมเปิดไหมเออ เออ
ใช่ค่ะ
อุ้ยเอาแล้ว
ใช่ค่ะเหมือนแบบโดนจีบเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมีน้องๆผู้หญิงมีพี่ๆผู้หญิงอะไรจีบเยอะขึ้น
อ๋อ แล้วเรามีสเปคไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขิน จริงๆอ่ะตอนแรกอะบอกไปว่าแบบเราชอบคนเรียบร้อยเป็นผู้หญิงแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลายๆคนก็พร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองกันมากๆเลยแต่ว่าอยากจะบอกว่าที่ทุกคนเป็นอยู่อะน่ารักอยู่แล้วหนูมองว่าแบบสเปคของหนูแบบไม่ได้มีแบบรูปร่างตายตัวขนาดนั้นจะเป็นคนที่แบบเราอยู่ด้วยแล้วเราแบบสบายใจแต่ว่าขอเป็นคนที่แบบ take care ดูแลเก่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูเป็นคนชอบอ้อนแบบถ้ามีแฟนเราก็อยากอ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากอยู่ติดชอบกอดอะไรอย่างเงี้ย
เออเออแต่ตอนนี้หัวใจ
ส่วนใหญ่คนที่มาจีบเราเป็นในหรือนอกวงการ
ก็มีทั้งหมดเลยค่ะทั้งนางนอน
ก็คือ open เลย
ใช่ก็มีเยอะค่ะ
มีแบบคนไหนเริ่มไหม
เข้าใช้เข้าวินเข้าวิน
มันคลิกไหมเข้ามาแบบคะแนนนำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอมีปะ
ตอนนี้คือรู้สึกว่าแบบเราเปิดใจแล้วเหมือนแบบเพิ่งเปิดใจครั้งแรกที่แบบว่าเราชอบเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่ได้แบบว่ามีใครที่แบบเอ้ยแบบจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็มีคุยเข้ามาเรื่อย
ได้เลย <laughs> ตั้งใจฟังมาก
ในวงการไหม่ล่ะในวงการไหม่ล่ะในวงการไหม่ล่ะหรือว่านอกวงการ
ค่ะ ก็ ก็ส่วนใหญ่จะเป็น
ปนกันไป
นอกค่ะใช่
เป็นนอกเออพอเราเปิดกระแสอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ direct เรามากเราก็กลัวไหมคะยาดา
อะไรนะคะ
เรากลัวไหมมีคน direct เราเยอะขึ้น
ไม่ได้กลัวนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว direct มันก็เหมือนแบบเป็นการแบบพูดคุยแบบอาจจะไม่ได้มีอะไรที่อันตรายมากเกินไปแล้วเราก็แบบว่าเราก็มีขอบเขตของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆแล้วถ้าอย่างเงี้ยแบบเพื่อนหนุ่มๆก็ยังไม่แบบแอบหยอดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังมีโอกาสไหม
ก็ยังมีคนแอบหยอดหยอดอยู่บ้างมีบ้าง
ก็ยังมีแอบนะ
เนี่ย
ยังไม่มีใครมันยังแอบอยู่
แอบอยู่อยู่ไหนไม่รู้
เออเออเออ
อ่ะโอเคนะโอเคค่ะอ่ะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
หนุ่มมองตรงวิดีโอก่อนนะเดี๋ยวถ่ายรูปลูก แอบหยอดแต่ว่า เออ เดี๋ยวดาวตรงนี้ก่อนหน่อย
ค่ะ